งบหลักพันเที่ยว 3 เมือง 2 ประเทศครับ จะมารีวิวแบบจริงใจนะครับ จะไม่บอกว่าไปกับทัวร์ของที่ไหนนะครับ แต่จริงๆวันนี้เราไปทัวร์ มาถึงสนามบินก็ซื้อซิมก่อนนะครับ จริงๆเปิดโรมมิ่งได้นะ นี่ก็งงตัวเองเหมือนกันซื้อซิมทำไม จริงๆแนะนำเปิดโรมมิ่งครับ มาถึงก็เที่ยงคืนนะครับ หิวข้าวมาก
หิวข้าวมาก ต้องมากินข้าวเซเว่นเพราะว่า ประหยัดงบประหยัดงบ
ประหยัดตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเครื่องเลยนะ
ปกติก็จะไปเที่ยวเองนะครับ ไปต่างประเทศ แต่รอบนี้ตัดสินใจไปทัวร์เพราะอยากไปเห็นเพื่อนๆ
เทศ
อยากไปเห็นบรรยากาศเป็นการเปิดประสบการณ์มากๆครับ
เป็น
แต่บินดึกไปหน่อยนะ
ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้ว
มันจะมีคลิปหนึ่งนะครับที่ไปวัดอ่ะ ไปวัดแบบไปมูไปวัดแชกงอะไรเงี้ยปกติเราก็จะขอเท่าที่เราขอได้ขอตามสไตล์เรา
ปกติ
และเราเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่พูดไปอ่ะคือมันผิดมาโดยตลอดไปกับทัวร์เราถึงรู้นะครับ
เรา
ต้องไปกับคนในพื้นที่แหละเราถึงจะได้ รอบนี้เราไปที่ฮ่องกงนะครับ
รอบ
จูไห่ที่จีนแล้วก็เซินเจิ้นที่จีนเครื่องถึงนะครับก็เอากระเป๋าเสร็จแล้วก็ไกด์เนี่ยก็จะนัดรวมตัวกันเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จเขาก็จะปล่อยให้ทุกคนอ่ะไปหาของกินตามอัธยาศัย
เครื่อง กัน
เหมือนยังไม่ได้นอนเลยเบลอๆมากครับ ตอนนี้เป็น
มี
10 คลิปนะครับ ติดตามกันไว้เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆครับ